และ
มาอยู่แคมโตอีกหนึ่งคันนะครับ
นี่ก็แปดศูนย์
ครับ
นี่ก็แปดศูนย์นะ
เชียงราย
เชียงรายนะ
ไทยแลนด์ออฟผมเร็วครับ เอา
งานมาบ้าง
กูไม่เป็นพิธีกรก็คงจะเป็นกูละ
ถ้าคุณสะดวก
คันสองให้พร้อมหมดได้เลยครับถ้าเบิร์ดมั่นใจว่าเครื่องยนต์คุณแข็งแรงและไม่จำเป็นต้องพักเยอะเชิญต้นเชียงราย เม้งซังไทยแลนด์ออฟคอมเร็วครับ
ดูครับว่าไง
เย็ดเพ่ ดูมันไปดิ ถ้าตีนไม่หลุดอ่ะเป็นไง
ร้อย
แปดแปดเก้าหกหนึ่งสี่ห้าสองออกออก
มัน บูทมันเหมือนบูทบูทมันลอยไปแล้ว
อ๋อแล้วแล้ว
และช่วงยกพักบูทไม่รั่ว